สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกพีช Channel นะคะ วันนี้พีชจะไปที่สวนของพี่สาวกับพี่สะใภ้นะคะกับพี่ชายนะคะ ก็เหมือนเป็นพี่สาวของพี่นั่นแหละเนาะค่ะ เพราะว่าวันเนี้ยเราจะลงไปทำสวนกันนะคะ แต่ว่าเราต้องห่อกับข้าวไปกินกันเพราะว่าที่นู่นไม่มีกับข้าวนะคะ เราต้องห่อไปนี่อย่างแรกนะคะ หมูขาดไม่ได้คือหมูย่างมาค่ะพี่โบคะมาค่ะ เข้ามาค่ะ <laughs> ไอพี่ชายพีชนะคะ ให้มาช่วยห่อนะคะ เราต้องห่อข้าวพี่โบจอดดิ ว้าวเสื้อสวยจังเลยนะคะ เป็นพี่ชายลูกพีช Channel ต้องมีเสื้อลูกพีช Channel อันนี้เราต้องห่อข้าวไปนะพี่โบอันนี้คือหุงใหม่ๆเลยนะคะ กัน เห็นไหมเห็นเขาทำไหม
อืม แบบนี้ก็
ปกติเมื่อก่อนนี้เขาก็ห่อแบบนี้ไปกินในสวนในนาแล้วพี่โบเนาะใช่ไหมคะ
แบบนี้ก็พอได้อยู่
ได้อยู่ค่ะ นี่หก แล้วก็
ลืมนี่ไหน
ตอนนี้เราเตรียมตัวพร้อมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้พี่สาวนะคะ พาไป
ถ้าเรา
พูดไม่ออก
ออกแดดเราออกแดดเราต้องป้องกันนะคะ
ใช่ใช่ คือพี่สาวนะคะเขาต้องทานะคะเพราะป้องกันแสงแดดนะตอนแรกพี่ก็ดูของพี่พี่ตกใจ โอเคนะคะไปเราไปสวนกันดีกว่าไปค่ะตอนนี้เรากำลังจะไปสวนกันแล้วนะคะ พี่ลุยเงินก็พร้อมแล้วค่ะพีทก็พร้อมแล้วเหมือนกันเดี๋ยวจะให้พี่สาวนะคะ ไปกับพีทนะคะ แล้วก็เราจะเอารถกระบะไปอีกคันนึงเพราะว่าเส้นทางมันยากอยู่นะคะ เราต้องเตรียมของไปเยอะก็คงจะเอาพี่ลุยเงินไปคันเดียวไม่ไหวนะคะไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเส้นทางกันไปสวนของพี่สะใภ้พีทกันเลยดีกว่าค่ะ เรามาถึงที่สวนของสาวกะเหรี่ยงขาวนั่นคือพี่สาวพี่เองนะคะ ดูพี่ลุยเงินสภาพพี่ลุยเงินค่ะ เปื้อนมากเลยนะคะ นี่คือแต่งมาเพื่อลุยอยู่แล้วนะคะก็ลุยได้ค่ะถึงที่เถียงแล้วนะคะ นี่เรากำลังจะตัดไม้ไผ่กัน นี่คือพี่ชายพี่นะคะ ตัดไม้ไผ่นะคะ ส่วนนี้เป็นแฟนของพี่เองค่ะ <laughs> ทักทายหน่อยสิคะคลิปที่แล้ว
สวัสดีครับ
FC ไม่เห็นหน้าเลย
นี่ เดินหนีนะเดินตามด้วย
เอาเหรอ ก็อยากให้เห็นหน้าเฉยๆนะคะ ก็คือ save ความปลอดภัยก็คือบอกกับพี่ FC ว่าเวลาพี่ขับรถวิบากเนาะบางทีแฟนพี่ก็จะไปด้วยอะไรอย่างนี้ เมื่อกี้ก็ให้เขาทาธนาคารนะคะ แต่ว่า คงหลุดไปแล้วล่ะ <laughs> เดี๋ยวเราจะกินข้าวกันที่เถียงนะคะ กินกับข้าวกะเหรี่ยงเป็นไหมคะเนี่ย
ตอนนี้เป็นหมดแล้วครับ
เหรอ เมื่อก่อนไม่เป็นเนาะ
เมื่อก่อนไม่เป็นเพิ่งมาเป็นตอนอยู่แม่ฮ่องสอนนะครับ
ทำไมอะคะ
ฮะ
ทำไมคะ
เมื่อก่อนไม่เคยกินน้ำพริกเลยครับ
อ๋อเหรอ แล้วทำไมถึงกินได้อะคะ
แฟนตำให้กินทุกวันเลย
<laughs> พี่ทำให้กิน จะเป็นต้องกินนะคะ เดี๋ยวพี่ดานะคะ เตรียมกับข้าวเพราะว่าเราห่อกับข้าวเมื่อกี้ที่ห่อใส่ใบตองมาเนาะแล้วก็จะมาทำกินกันที่เถียง ตอนนี้คือกำลังจะปลูกเลยนะคะพี่ดาโอ้นี่ไง
เตรียมที่จะปลูกข้าวโพดค่ะ
จะปลูกข้าวโพดแล้วเนาะปกติทุกๆฤดูกาลที่ปลูกข้าวโพดปลูกกระเทียมใช่ไหมคะพี่ดา
ใช่ค่ะ
แล้วก็ปลูกอะไรอีกคะ
ปลูกข้าวก็มี
ปลูกข้าวข้าวดอยเหรอคะ
แล้วลงกะหล่ำก็มีใช่ค่ะ
อ้าวเคยปลูกกระหล่ำด้วยเหรอพี่ดา
ใช่ค่ะมันหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆพี่
อ๋อตามฤดูกาลเนาะพี่ดาเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะเตรียมกับข้าวที่นี่แล้วก็เดี๋ยวเราย่างรถมาหน้าก็ยังอยู่ดีอยู่เนาะพี่ดาเพราะว่าเราทาธนาคารป้องกัน
ขับรถกินกัน
<laughs> น่ารักมากเลยค่ะพี่ดา คือ
มันช่วยนะมันรู้สึกว่ามันไม่ร้อนอ่ะเออ
มันเย็นๆไหม เย็นๆเนาะพี่ดาเนาะมันทำให้หน้าเรารู้สึกว่ามันจะไม่ดำมันจะไม่เป็นฝ้ามันเย็นๆ
ใช่ แต่ว่าธนาคารนี่มันเป็นของสาวพม่าเนาะเราก็เอามา
ใช่ค่ะ
ใช้กับเรา
ทาได้ทุกชนเผ่า <laughs> สวยสวยอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกันค่ะ
ห่อวอใส่เกลือแค่นั้นเองแล้วก็ใส่ชูรส
ค่ะ ก็จะกลายเป็นน้ำพริกหอวอโอเค
ใช่แล้วเราก็จะจิ้มกินกับหมูนะคะ
ค่ะโอ้หอมมากเลยอะวันนี้คือมากินข้าวที่เถียงนาพี่สาวนี่คือต้องเป็นมื้อที่เจริญอาหารมากแน่นอน เจ้าเหมียวมีเจ้าเหมียวด้วย อันนี้คือเป็นคนเฝ้าเถียงนาใช่ไหมคะ
ใช่
<laughs> เขา
เราเอาแมวมาทิ้งไว้เผื่อให้มันหาหนูกินอ่ะเวลาเราวางท่อน้ำอะไร
อ๋อ เอาไว้แล้วเราจะมาทำสวนทำอะไรมันมีหนูมาในท่อ
หนูมันเยอะใช่ค่ะ
ก็ต้องมีแมวนะคะ น่ารักมากเลย ไม่กลัวคนเลยอะ เป็นเจ้าของเถียงใช่ไหมเราเนี่ย เจ้าของเถียงนะน้ำพริกหอวอนะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะพี่ดาน้ำพริกหอวอ
พี่หอบอนั่นแหละค่ะใช่ค่ะ
ภาษากะเหรี่ยงเขา สเกอราหอวอ
สเกอร์ล่ะอ๋อภาษากะเหรี่ยงนะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พี่ก็ไม่ได้พูดกะเหรี่ยงแบบ100%นะสเกอร์ล่ะเหรอ
ค่ะ คือพี่ไปที่ไอ้บ้านพนอคีแล้วเขาบอกว่าสเกอราหอวอ
อ๋อพี่รู้จักแต่หอวออะ
เขาสอนมาประมาณ2-3 ครั้งเนมมีเดลอ
ชื่ออะไร
ชื่ออะไร เนมีเดลอพี่ดา
ชื่อหนอดา
หนอดาถ้าภาษากะเหรี่ยงขาวหนอดาเนาะ หนอดาคนสวย คนสวยนี่อะไรนะ
ไม่สวยแล้วค่ะ
<laughs> คนสวยนี่อะไรนะเมื่อกี้
หนอเร่
หนอเกรอ๋อหนอดาหนอดาหนอเกร
หนอเร่
ถูกแล้วเนาะภาษาสำเนียงได้ใช่ไหมคะ
ได้
แบบนี้เลยนะคะ อันนี้พี่ดาได้ยังน้ำพริกพี่ดาค่ะ
ได้แล้ว
น้ำพริกอะไรนะคะ
น้ำพริกหอวอ
น้ำพริกหอวอ สเกอร์หอวอนี่คืออะไรนะพี่ดา
สกระน่าชื่อหอวอนี่หรือเปล่า
อ๋อ หอม
มันจะหอม
หอมเลยอ่ะหอมมาถึงข้างนอก
ชิมไหม
ให้ชิมมา
เขาว่าหอวอนี่มันใช้แทนชูรสได้แต่พี่ก็ใส่ชูรสเพิ่ม
อืม อร่อยเผ็ดมากเลยฮะ
โอ้ไปว่าอะไรนะ
หิวเว้ย <laughs> หิวแล้วเว้ย
อ๋อ
<laughs> หอวอก็คือไผ่เหลินนะ
หอวอ หิว
อร่อยมากเลยค่ะพี่ดา คือเขาบอกว่าหอวอนี่คือเหมือนจะเป็นผงชูรสดอยเนาะพี่ดาเนาะ
ใช่เพราะว่าใช้แทนกันได้เนี่ย
เป็นผักเหมือนอยู่ขึ้น ใช้แทนผงชูรสได้ถ้าสมมติว่าเราอยู่ในป่าเนี่ยไม่มีผงชูรสนะคะก็สามารถใช้แทนกันได้นะคะ โอเคมีแมวนั่งเฝ้าให้แล้วโอ้ดีมากเลยคือแบบ ไม่ขโมยกินนี่เลยอะเหมือนอะไรของเราเลยเดี๋ยวพี่โบต้มไข่แล้วเราย่างเนื้อกันนะคะ ตอนนี้เราก็จะย่างเนื้อแล้วนะคะพอดีว่าพี่ชายพี่เนี่ยทำ แกงไข่น้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้พี่สะใภ้นะคะเอามาใส่ในถ้วยคือนี่คือถ้วยแบบป่าๆดอยๆนะคะหอมมากเลยอ่ะ
อืม
ฝีมือพี่ชายจะอร่อยขนาดไหนเดี๋ยวเราต้องมาชิมกันหลังจากที่ทุกอย่างเสร็จแล้วก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะหอมมากเลยเนาะพี่ดาเนาะแล้วก็กระบอกนี่ใส่อะไรคะ
อ๋อนี่ ผักกูดดอย
ผักกูดดอย เมนูที่ขาดไม่ได้นะคะเอามาจากบ้าน
นี่เราย่างมาเรียบร้อยแล้ว
โอ้ใครเป็นคนทำคะ
พี่โบ
พี่โบทำเนาะ หอมมากเลยอะพี่ดา
ไม่ย่าง
ใครทำค่ะ
พี่ชายทำค่ะ
ไม่ขม
อร่อยอร่อยไม่อร่อยไม่รู้
พี่ใครทำค่ะนี่
ว้า วนี่คือผักกูดดอยนะคะไปเอาที่ไหนมาคะพี่โบ
ไปเก็บมาครับ
ไปเก็บมาเลยเนาะ อันนี้คือมันจะมีแค่เฉพาะช่วงฤดูกาลนี้หรือว่ามีทุกฤดู
ฤดูกาลนี่แหละครับ
เฉพาะฤดูกาลนี้ก็คือฤดูฝนนะคะ อันนี้จะเป็นคนยิบได้ไหม อ่ะให้ดูนะคะ
มันจะ เขาปรุงรสเรียบร้อยแล้วมันจะออกขมๆหน่อยหรือเปล่า
ดอกขมๆใช่ไหมผักกูดดอยคือมันจะเป็นแบบมวนๆแบบนี้ตอนนี้ก็บรรยากาศฝนตกด้วยนะคะฟินมากเลยอยากกินข้าวบรรยากาศแบบเนี้ย นี่เลย ผักกูดดอยนะคะ คือพี่ชายก็จะปรุงรสเรียบร้อยแล้วก็เอาไปย่างนะคะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เป็นหมก
ไปหมก
เป็นห่อหมกหรือเปล่า
เหมือนเอฟเนี้ยเนาะ
เหมือนเอ
เอฟ
ฟ
ใช่ใช่
เห็นไอ้ดูมันเหมือนมันจะไม่มีรสชาตินะแต่มันมี
กะเหรี่ยงแดง
มันมีใช่ไหม
รสชาติ
อีให้หน้าสีวิบแหละ
ฮะ
กะเหรี่ยงแดง
ชีวิตแหละ
เฮ้มาเจ
สีวิบแหละ
แต่วีแปะแต่วีแปรนี่กระเหลี่ยงแดงแต่วีแปรแหแต่วีไหนให้มาผักกูดอ่ะ
ครับ ครับ
อ๋อถ้าของพี่ดาล่ะคะ
ผักกุดดอยอะครับ
ผักกูดดอย
ครับ
ไม่
ไม่
พี่พูดกะเหรี่ยงไม่ค่อยนั่นน่ะเดี๋ยวถามน้องโอ๊ะไปไหนล่ะ
อ๋อ <laughs> แต่วีแปร
แต่ถ้าเป็นกะเหรี่ยงแดงนี่เขาเรียกสีวิบแหละ
งั้นกระเหลี่ยงแดงก็ได้ เอาเป็นเมียกระเหลี่ยงแดงก็เหมือนเป็นกระเหลี่ยงแดงนั่นแหละ
อ๋อโอเคค่ะ <laughs> ชีวิตแหละ
แต่วีแปรก็ได้ <laughs> อุ้ยเนื้อจะไหม้แล้วค่ะ ดูเนื้อก่อน หอมอ่ะ มาค่ะ ตอนนี้กับข้าวเราสุกแล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ พี่ดาก็ซอยหมูให้เราเสร็จแล้ว เราจะกินข้าวกันที่นี่ในวันนี้นะคะ โอ้หอมมากเลยพี่ดา หมูย่างนี่เรียกว่าอะไรคะ
หมูย่าง
ทอดกะ
ทอกะ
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 กระเดงแดง
ทากะเหรี่ยงแดงนี่เรียกว่าอะไรคะ
ทอกะไง
<laughs> ใช่เหรอ
อืม
แค่ยามาด้วย
ใช่เหรอ
แค่เชื่อ
อ๋อ
<laughs> ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนั่งกินข้าวกันที่นี่กับบรรยากาศฝนตกในวันนี้นะคะบรรยากาศดีมากเลย อีกชิ้นหนึ่งยังไม่สุก นะคะ อ๋อเมแฮ
อเม
อ๋อเมแฮอ๋อเมเลีย
อเมเดทอญา
อ๋อเมเดทอยา
ทอญาชอดี
ชอดี อ๋อวิ
มูซาโต
เออใช่ <laughs> ลืมมูสโตด้วยน้ำพริกอะมาค่ะกินข้าวอ่ะโอเคนะคะ ตอนนี้กับข้าวเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกินข้าวกันที่เถียงสาวกะเหรี่ยงขาวก็คือพี่สะใภ้ของพี่เองนะคะ กับพี่ชายของพี่ค่ะพี่โบค่ะ ก็คือลูกของ คุณป้านะคะแม่หลวงอาเมดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะกินไอ้เฮ้มาเลยพี่โบ <laughs> อีกรอบนึงแต่วิแปลแล้วก็
จะวิเปละ
แทญา
แค่ยา
ขยะ
ชอดีเออไม่ใช่สิ
ชอดีชอดีกระเด็นขาว
ของเขาเหอะของเขาชอดีของเขา
อันนี้สัตว์
ของเราชอดอนะ <laughs> ไปเรียกชอดี
มันคล้ายๆกันเนาะ
น้องชอดีชาดอนะคะ แล้วก็มุสโตะของเรานี่ใส่แห่
มูซาโต
เสียฮะ
แฮโอ้
จะให้ดูมุสโตะ
อันนี้ใส่แฮ
รวมสองสัญชาติ อันนี้ของกะเหรี่ยงขาวนะคะอันนี้ของกะเหรี่ยงแดงนะคะ
กระเด็นขาว
กินด้วยกันสองสัญชาติวันนี้ที่เถียงนาของพี่สะใภ้นะคะ วันนี้ขอตัวปิดคลิปไปก่อน ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลูกพีช Channel ด้วย วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แต่เรื่องค่ะ
แต่บลื้อ